สุขจังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ มูลนิธิกาญจนบารมีจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือ Mammogram ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ที่โรงเรียนแม่จันวิทยาคม อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammogram ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระราชวชิรคณี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชนกว่า 300 คนเข้าร่วมพิธี
ในปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุด และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทย อีกทั้งยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี สาเหตุการเกิดโรคมะเร็งเต้านมยังไม่ทราบแน่ชัด การป้องกันมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุด คือการตรวจเพื่อค้นหาให้ได้เร็วที่สุด ในรูปแบบและวิธีการถึง 3 วิธีด้วยกัน ได้แก่การตรวจเต้านมด้วยตนเอง การตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ และการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม Mammogram
ทั้งนี้ค่ะมูลนิธิกาญจนบารมีได้นำขบวนรถเคลื่อนที่มาให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสจำนวน 4 คัน ประกอบด้วยรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบประสิทธิภาพสูง รถ Mammogram 2 คัน รถตรวจและสอนการตรวจเต้านมโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1 คัน และรถนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม 1 คัน พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ให้บริการประชาชนไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น